สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ชื่นชอบรถไฟทุกท่านนะครับ ขณะนี้ผมก็มายืนอยู่ตรง ด้านหน้าสถานีรถไฟ Samsen นะครับ ตอนนี้มารอชมขบวนรถด่วน พิเศษทักษิณารัตถ์ที่ 31 นะครับ กรุงเทพหาดใหญ่นะครับผมออกจากสถานี Samsen นะวันนี้ขบวนนี้นะครับก็ได้ เปลี่ยนต้นทางปลายทางเป็นสถานีกรุงเทพแล้วครับนะเพราะว่าสะพานพระราม 6ได้มีการซ่อมแซมเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ รถจากฮิตาชิลายธงชาติหนึ่งเดียวของการรถไฟนะครับหมายเลข4516นะครับผม โอ้โหวันนี้ เปิดตัวขบวน ทักษิณารัตน์มาก็ได้รถจาก ฮิตาชิ4516เลยนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยนะ เป็นวันดีเลยนะครับผมวันนี้ เมื่อกี้นะครับพี่ชอคอนะครับก็โบกมือก็ทักทายผมด้วยนะครับด้วยรอยยิ้มนะครับผม ก็โบกมือให้เขานะ <laughs> โอ้โหไปแล้วครับ สวยงามโอ้โหไม่ได้เจอกันสักเดือนหนึ่งเลยนะครับนะสำหรับขบวนรถไฟสายใต้นะ ผ่านถนนเศรษฐศิริไปแล้วนะครับก็จะจอดที่สถานีชุมทางบางซื่อนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยนะ ห่างหายกันไปนานแล้วครับสำหรับขบวนรถไฟสายใต้ วันนี้ ก็ได้มีการเปิด ขบวนรถไฟสายใต้ทุกขบวนนะครับให้เข้าสถานีกรุงเทพทุกขบวนนะครับผม ผู้โดยสารก็ไม่ต้อง ไปสถานีบางบำรุนะ ก็มาขึ้นที่สถานี Samsen สถานีหัวลำโพงสถานีชุมทางบางซื่อได้เลยนะครับผม นี่นะครับ สุดยอดเลยครับผมคลิปนี้ก็พิเศษจริงๆนะครับรถจักรไม่ธรรมดาแล้วก็ ขบวนรถก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับ <laughs> ก็เป็นวันดีของผมเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าขอลาไปก่อนสวัสดีครับ